Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส จากหนังสือพลังดลใจที่ซ่อนเร้น ปิยอทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง ของขวัญล้ำค่า เป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ที่ลูกชายตัวน้อยของเธอ มอบของขวัญที่ล้ำค่าไว้ให้กับเธอ เธอเขียนเรื่องราวนี้ไว้ว่า เป็นสิ่งแปลกที่เด็กวัยขนาดเทอร์รี่จูเนียร์จะพูดในสิ่งที่ลึกล้ำอย่างนั้น บ่ายอันหนาวเหน็บของเดือนพฤศจิกายน เทอร์รี่จูเนียร์กับเธอเดินไปท่ามกลางหิมะ เธอโอบกอดลูกชายวัย5 ขวบและบอกเขาว่าเธอรักเขามาก ดวงตาสีน้ำเงินสดใสของเขามองดูเธอ แล้วเด็กน้อยก็พูดว่า ผมก็รักแม่มากเหมือนกัน มากกว่าสิ่งใดในโลก นอกจากพระเจ้า ผมรักพระองค์มากกว่าคุณแม่นิดนึงครับ เธอหัวเราะและขยี้ผมสีแดงของเขา ได้ ถ้าเป็นพระเจ้าแม่ก็ไม่ว่าอะไร เธอตอบเขาด้วยรอยยิ้ม เขาได้ยินเรื่องพระเจ้ามาจากที่ไหน เธอรู้สึกประหลาดใจ ในบ้านของเธอไม่เคยพูดเรื่องพระเจ้า หลายปีแล้ว เธอก็ไม่เคยพูดถึงพระเจ้าเลย เทอรี่สามีของเธอมากไปยิ่งกว่านั้นอีกคือ เป็นพวกที่ไม่เชื่อพระเจ้าเอาเสียเลยไปด้วยซ้ำ เธอไม่เคยคิดว่าในชีวิตของเธอจำเป็นต้องอาศัยพระเจ้า เธอและสามีอายุยังน้อยและประสบผลสำเร็จในชีวิต แล้วยังต้องการอะไรอีกเล่า เธออยู่ที่เดนเวอร์ เทอรี่สามีของเธอทำงานในตำแหน่งสูง ส่วนตัวเธอเองก็ทุ่มเทให้กับการดูแลลูก2 คน การประกาศเรื่องความรักของเทอรี่จูเนียร์ลูกชายของเธอวันนั้น ก็อัศจรรย์ใจมากพอแล้ว แต่เขาก็ยังมีเรื่องอื่นที่น่าทึ่งอีก เป็นต้นว่า เขาพยายามใช้ของขวัญวันคริสต์มาสแก่เธอ ซึ่งเขาซื้อมาจากร้านสมาคมครูผู้ปกครอง Secret Santa Shop เธอจะหัวเราะทุกครั้งที่เขาพยายามยื่นกล่องห่อกระดาษให้เธอ ลูกแม่ยังไม่ถึงคริสต์มาสเลย เธออธิบายให้ลูกชายเธอฟัง แต่ในที่สุด เธอก็รับกล่องของขวัญนั้นแล้วสัญญาว่าจะเก็บไว้รอจนถึงวันคริสต์มาส คืนนั้นเธอบอกสามีของเธอเรื่องของขวัญที่ยังไม่ได้เปิด และเอ่ยถึงคำพูดของทีเจจูเนียร์ลูกชายของเธอเกี่ยวกับพระเจ้า เธอถามเขาว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับการตายของคุณแม่ของเขา เมื่อ6 เดือนที่แล้วหรือเปล่า ลูกชายของเธอและลูกสาวของเธอซึ่งวัย8 ขวบ ทั้งสองคนสงสัยว่าคุณย่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหน เธอปลอบขวัญเขาโดยพูดว่า คุณย่าก็ไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์นะสิลูก เทอรี่สามีของเธอพยักหน้าอย่างครุ่นคิด คุณจำได้ไหม เธอพูดต่อ คุณและฉันได้คุยกันที่โต๊ะอาหารต่อหน้าลูกๆ เรื่องของเพื่อนคุณในออฟฟิศพูดกับคุณเรื่องพระเจ้าและพระเยซูตลอดเวลานั่นไง ใช่ สามีเธอตอบเธอ ดอนชอบร้องเพลงให้ผมและคิดเสมอว่าตายแล้วจะไปที่ไหนชั่วนิรันดร์ <laughs> แล้วเขาก็ไม่เคยเลิกราเลย แม้ผมจะไม่เคยตอบสนอง แต่เธอไม่มีทางรู้อย่างแน่ชัดเลยว่าอะไรทำให้ทีเจลูกชายของเธอพูดอย่างนั้น ความจริงเย็นวันนั้นการพูดคุยระหว่างเธอกับสามีกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันเรื่องอื่นเสียมากกว่า แท้จริงแล้วชีวิตการแต่งงานของเธอกำลังมีปัญหา เธอกับสามีห่างเหินกันมาหลายปี แล้วเดี๋ยวนี้ทั้งสองมักจับผิดและจิกตีกันตลอดเวลา ถ้าไม่เห็นแก่ซาเมนตาและทีเจลูกชายของเธอ เธอคงแยกกับสามีไปแล้ว ลูกๆเป็นสิ่งปลอบใจที่ดีที่สุดสำหรับเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกเล็กๆของเธอทีเจที่เธออยากจะเอ่ยถึงเป็นพิเศษ เมื่อไม่นานมานี้ เธอได้เล่าเรื่องลูกชายตัวน้อยของเธอให้เพื่อนเธอฟัง และพูดกับเพื่อนว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับทีเจ เธอเอาฉันไปขังเดี่ยวในห้องและปิดตายได้เลย เพราะฉันคิดว่าฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา แล้ววันนั้นก็มาถึง คืนวันที่3 ธันวาอันน่าสะพรึงกลัว คุณพ่อคุณแม่ของพวกเธอมาเยี่ยมพวกเธอในวันหยุด แล้วทั้งหมดก็พากันไปเที่ยวคอกม้าชานเมืองเดนเวอร์ ที่นี่สแมนตาลูกสาวของเธอฝึกขี่ม้า เธอตั้งใจจะถ่ายรูปเด็กๆขณะขี่ม้าเพื่อทำบัตรอวยพรวันคริสต์มาส วันนั้นอากาศหนาวมาก จนกระทั่งสแมนตาต้องขี่ม้าวกไปเวียนมาแถวๆข้างในโรงเก็บของนั่นเอง ส่วนทีเจลูกชายของเธอก็ยังเคยวิ่งไปรอบๆ สร้างมิตรภาพกับคนงานคอกม้าจนไปถึงพวกที่มาเที่ยว พอสแมนตาเรียนขี่ม้าเสร็จแล้ว เธอก็บอกกับสแมนตาว่าไปเอาน้องมาถ่ายรูปทำบัตรอวยพรคริสต์มาส ประเดี๋ยวเดียวสแมนตาก็กลับมาและบอกกับเธอว่าหาทีเจไม่เจอเลยแม่ เธอรู้สึกเย็นเฉียบ เทอรี่สามีของเธอรีบวิ่งออกไปหา และไปที่พ่อแม่ของเธอ ท่านก็ไม่เห็นทีเจเหมือนกัน เธอคิดถึงลำเหมืองที่เป็นน้ำแข็งใกล้ๆคอกม้า มองไปข้างนอกเห็นหิมะคลุมขาวโพลนไปหมด ไม่มีใครเลย เธอเรียกทีเจลูกชายของเธอ แต่ทุกสิ่งมีแต่ความเงียบ ขณะนั้นเทอรี่สามีและพ่อแม่ของเธอเที่ยวถามใครต่อใครแถวนั้น รวมทั้งชาวบ้านที่อยู่ติดแถวคอกม้าด้วย เธอร้องโหยหวน หาทีเจลูกชายของเธอ ล้มลุกคลุกคลานไปบนพื้นหิมะ เทอรี่เข้ามาพยุงเธอไว้ เราค้นจนทั่วแล้ว ผมกำลังไปแจ้งตำรวจ เขาพูด เธอคุกเข่าบนกองหิมะ ร้องไห้คร่ำครวญต่อพระเจ้า พระเจ้าเจ้าข้า ข้าพระองค์จะไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ จะให้ลูกไปเรียนระวีวรศึกษา เธอต่อรองกับพระเจ้า พระเจ้า ข้าพระองค์จะทำทุกอย่าง ที่พระองค์ประสงค์ ขอเพียงให้พบลูกของข้าพระองค์ด้วยเถิด เทอรี่พาสแมนตาและเธอไปที่บ้านแถวนั้น เจ้าของบ้านเอายากล่อมประสาทให้เธอกิน เธอห่อตัวในผ้าห่ม โยกตัวไปมา ร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกชายของเธอ หลายชั่วโมงผ่านไป ประมาณบ่าย 2 โมง ผู้คนที่คอยให้กำลังใจเธอก็อยู่ในความเงียบกริบในบัดดล เทอรี่เข้ามาหาเธอ เขาทรุดตัวลงและโอบกอดเธอ มีคนพบทีเจแล้ว เทอรี่สามีของเธอพูดเบาๆ เธอไม่อยากได้ยินรายละเอียดว่าทีเจเตร็ดเตร่ไปแถวสระน้ำที่เย็นเฉียบและมีหิมะปกคลุม เขาตกลงไปที่นั่น หมอบอกว่าเขาไม่ทุรนทุรายเลยแอน น้ำเย็นมาก จนทำให้เจ้าหนูขาดสติทันที เธอเหมือนจะไม่รับรู้อะไรในห้องไปพักหนึ่งจำได้ว่าเทอรี่บอกกับเธอว่าเขาพาทีเจไปโรงพยาบาล ซึ่งพวกแพทย์คิดว่าคงจะมีโอกาสแค่1 ในล้านเท่านั้นที่จะรอดได้ หลายชั่วโมงทีเดียวที่เธอรอฟังข่าวด้วยใจจดจ่อแล้วก็มีโทรศัพท์มาจากโรงพยาบาล หัวใจเริ่มเต้นแล้ว มีความหวังมานิดนึง เธอลุกขึ้นนั่ง เช็ดน้ำตา แล้วแต่งหน้านิดนึง ทีเจบอกกับเธอเสมอว่าเธอสวย เธอพูดกับเทอรี่สามีของเธอว่า ฉันไม่อยากให้ทีเจ เห็นฉันในสภาพอย่างนี้ แต่ว่ามีโทรศัพท์มาจากโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง เทอรี่เดินมาหาเธอ แล้วบอกกับเธอว่า เจ้าหนูไม่อยู่กับเราแล้ว เธอเดินเข้าไปในบ้าน การสูญเสียทีเจกระหน่ำเธอหนักกว่าเดิม เธอหยุดนิ่งที่ทางเดิน เธออยากจะกรีดเสียงแต่ทำไม่ได้ เธอเหม่อมอง แน่นหน้าอก เทอรี่รีบวิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วก็ปิดห้องทีเจ เธอรู้ตัวว่าเธอกำลังจะบ้าแล้ว ขณะนั้นเอง ภาพหนึ่งก็แวบเข้ามา นั่นก็คือภาพของทีเจ ที่พยายามยัดเยียดของขวัญคริสต์มาสให้กับเธอ เธอรีบขึ้นไปข้างบน เปิดประตูตู้เสื้อผ้า แล้วก็หยิบกล่องของขวัญแกะออกทันที ในนั้นมีกางเขนเล็กๆสีทอง พร้อมกับสร้อยเส้นหนึ่ง ขณะที่ภาพไม้กางเขนแกว่งไปมาลางๆ และมือกำสร้อยไว้แน่น เธอรู้สึกมั่นใจว่าตอนนี้ทีเจอยู่ที่ไหน ลูกของเธออยู่กับพระเยซูในสวรรค์นั่นไง ไม้กางเขนเล็กๆของทีเจได้ทำลายความน่ากลัวรอบๆตัวเธอ และเธอรู้สึกว่า เธอได้อยู่จำเพาะพระพักตร์ขององค์พระเยซู ความสงบนิ่งเป็นของเธอประจักษ์ชัด เธอจับมือเขา แล้วบอกว่า ฉันไม่เป็นอะไรแล้ว เธอพูดเบาๆ เมื่อเอาของขวัญของทีเจลูกชายให้เขาดู เทอรี่กอดเธอและร้องไห้ หลังงานศพของทีเจ ทั้งสองคนอยู่ในสภาพมึน ความรู้สึกต่างๆเกี่ยวกับทีเจท่วมทับ จนแทบไม่พูดอะไรกันเลย ทั้งสองคนไม่ได้ระหองระแหงต่อกัน และดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะแยกจากกันอย่างสิ้นเชิง วันหนึ่ง เธอค้นที่อยู่ของร้านหนังสือคริสเตียนหลายแห่ง ขับรถไปหาทุกร้าน อยากได้หนังสือที่ช่วยให้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับพระเยซูและสวรรค์ มันเหมือนกับลูกของเธอเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เธออยากรู้ว่าที่เขาไปนั้นเป็นอย่างไร และตัวเธอเองรู้สึกว่าอยากไปที่นั่นด้วย อีก1 เดือนต่อมา สิ่งที่ประหลาดใจก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีคนมากดกริ่งที่ประตู เธอเปิดประตูออกไปก็เจอผู้ชายวัยกลางคน แต่งตัวธรรมดาธรรมดายิ้มให้กับเธอ เขาพูดว่า สวัสดีครับ ผมเป็นศิษยาภิบาลของเทอรี่ เธอตกใจจริงๆ แต่เทอรี่ไม่อยู่ แต่เธอก็เชื้อเชิญศาสนาจารย์ลูเทอร์ลาสัน เข้าไปในห้องรับแขกของเธอ และฟังเขาพูดด้วยความประหลาดใจ เมื่อเขาบอกว่าเขาดีใจมากที่ได้สมาชิกใหม่ และเธอกับเขาก็พูดคุยกันเรื่องของทีเจ ศาสนาจารย์ลูเทอร์ลาสันเล่าเรื่องครอบครัวหนึ่งที่สูญเสียลูกสาวเพราะพิษแมลง คุณจะช่วยพวกเขาได้ เขาพูด ก่อนจะจากไป เขาบอกว่าอยากเห็นเธอไปที่โบสถ์ คืนนั้นทางขนานของเธอกับเทอรี่มาบรรจบกัน เขาทั้งสองคุยกันนานทีเดียว และเทอรี่เล่าเรื่องของเขาให้เธอฟังว่า คุณจำดอน คนที่พูดกับผมตลอดเวลาเรื่องพระเจ้าได้ไหม คือว่าบ่ายวันนั้น ขณะที่ทีเจอยู่ที่โรงพยาบาล ผมโทรไปหาดอน ขอให้เขาอธิษฐานเผื่อ ขอให้ผมติดต่อกับศิษยาภิบาลลาสัน จากนั้นเป็นต้นมา ผมไปโบสถ์ของเขาหลายครั้ง เขาเงยหน้ามองเธอและพูดว่า เคยคิดจะไปโบสถ์กับผมบ้างไหม เธอโพล่งออกไปว่า ค่ะ แล้วก็เล่าเรื่องที่เธอไปร้านขายหนังสือคริสเตียนให้เขาฟัง เทอรี่และเธอไปโบสถ์แห่งนั้น และได้พบกับครอบครัวที่สูญเสียลูกสาว การไปเยี่ยมครอบครัวนี้ได้สร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้ง ครอบครัวนี้เป็นกรณีแรก หลังจากนั้น ครอบครัวของเธอก็พบอีกหลายครอบครัวที่โศกเศร้าเพราะการสูญเสีย การเยี่ยมเยือนครอบครัวที่มีการสูญเสียเป็นพันธกิจของครอบครัวเธอ เธอเชื่อว่าการเล้าโลมใจที่เธอได้ให้ใครต่อใครนั้น เป็นส่วนหนึ่งของของขวัญที่ทีเจมอบให้กับเธอและเทอรี่ คุณผู้ฟังครับ บางครั้งเราอาจจะมองเรื่องต่างๆเป็นความเจ็บปวด แต่เมื่อเรื่องเหล่านี้อยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์แล้ว สิ่งนั้นจะกลายเป็นของขวัญที่ล้ำค่าของเราที่นำพาหลายคนให้มารู้จักกับพระเจ้า และอย่าลืมนะครับ พระเจ้าทรงมีของขวัญล้ำค่าไว้ให้กับเราทุกๆคน อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพร